ตัวอุเบกขา ซึ่งหลายๆคนเนี่ย จะไม่ค่อยเข้าใจตัวอุเบกขา เรามักจะคิดว่าวางเฉยไม่สนใจ <laughs> ความจริงแล้วเนี่ยตัวอุเบกขาเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวกำกับ ด้วยปัญญาที่สำคัญ สังเกตไหมแม้แต่ไตรสิกขาก็ศีลสมาธิปัญญานะ งั้นตัวอุเบกขาเนี่ยที่เป็นอุเบกขาแท้เนี่ยจะต้องมีปัญญาหรือความเข้าใจ เป็นตัวกำกับนะไม่ใช่เฉยเมยไม่สนใจแต่เป็นการเฉยมองด้วยปัญญาอย่างน้อยๆปัญญาหนึ่งก็คือความเข้าใจในเรื่องว่าทุกคนเนี่ยต้องเป็นไปตาม กรรม เป็นไปตามเหตุตามผล นะทำดีก็ต้องกรรมดีก็ได้ดีเป็นผลออกมาดีก็ทำไม่ดีก็ต้องได้ไม่ดีแล้วก็ทุกคนก็มีกรรมเป็นของตนอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้เป็นพื้นฐานนะ งั้นในตัวบุกอุเบกขาเนี่ยมันก็จะทำให้กลายเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วเนี่ย ถูกต้องตามระเบียบ แบบแผน ตามศีลธรรมตามกฎตามเกณฑ์ต่างๆไม่ทำอะไรล่วงละเมิดหรือ ในการที่เราเนี่ยมีเมตตาแต่ปรากฏว่าเราไปช่วยคนที่เรามีเมตตาอยากให้เขาได้ดีเนี่ย นะอย่างเจ้านายเนี่ยหรือเราเป็นหัวหน้าเนี่ยแล้วเราก็มาพิจารณาแต่ปรากฏว่าเราก็อยากจะให้เขาเนี่ย เลื่อนตำแหน่ง นะได้เงินเดือน นะเราเป็นลูกพี่หรือเรากำลังจะพิจารณาอะไรเนี้ยขึ้นมาเนี่ยให้คุณให้โทษคนเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีอุเบกขาเนี่ยเราเมตตาเรากรุณาแล้ว บางทีเราก็จะเสียใจในการที่เราช่วยไม่ได้เราก็ต้องมีอุเบกขาในการวางเฉยว่าอ๋อเขาต้องเป็นไปตาม กรรมของเขานะเขาทำดีเขาต้องได้ดี นะเขาเขาทำหน้าที่มันมีมาตรฐานของการให้ ในการตัดสินเราก็ต้องใช้มาตรฐานนั้นแต่เราอย่าไปใช้อารมณ์หรือความรู้สึกความสงสารหรือความเมตตาแล้วเราก็เลยไปลำเอียงไปช่วยคนที่เรารักหรือเราก็อาจจะไปเสียใจเพราะว่าเอ๊ะทำไมเราช่วยไม่ได้งั้นตัวอุเบกขามก็เลยทำให้เรานั้นเนี่ย วางเฉยแล้วก็หนักแน่นในการที่จะปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎตามระเบียบ พอเห็นภาพไหมว่าอุเบกขานี่สำคัญนะงั้นคนที่มั่นคงแล้วก็คนที่มีหลักการเนี่ยจะเป็นคนที่มีอุเบกขา นะ จะไม่เลือกปฏิบัติจะพยายามรักษากฎเกณฑ์รักษาระเบียบแล้วก็วางใจได้เป็นกลางนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนจะไปถึงอุเบกขาได้เนี่ยต้องมี เมตตาแล้ว นะ มีความรักความปรารถนาดีแล้วนะมีความสงสารอยากจะช่วยแล้วนะแล้วก็ชื่นชมยินดีก็ด้วยแล้วเนี่ยแต่เขาก็จะต้องเป็นไปตามกฎ ตามเกณฑ์เป็นตามกรรมของเขา นะเราถึงจะเรียกได้ว่าเราเนี่ยจะใช้พรหมวิหารได้อย่าง ถูกต้องเหมาะสมนะ